Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตอาทิตย์นี้กับครั้งแรกในรอบ semi-final ของภาคอีสาน
Made in Thailand ผู้แข่งตามร้านค้ากูติดป้ายให้กับชายที่อุปชาย
ผมว่ามันเซ็กซี่มากเลย
ห้ามพลาดอาทิตย์นี้สี่โมงครึ่งทางช่องหนึ่ง Workpoint
สายเลือดใหม่ คนรุ่นใหม่ คนพันใหม่ คนพันบาว Bao Young Blood Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ ติดตามชมรายการ Bao Young Blood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตได้ที่ปุ่มข้างบนนี้เลย หรือจะชมวิดีโอสนุกๆอีกมากมายได้ที่ปุ่มล่างนี้เลยละครับ แล้วเจอกัน